เปิดงานอย่างยิ่งใหญ่มหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้เราได้เล่นได้เรียนรู้ได้สัมผัสกับศิลปะวิทยาศาสตร์และเศรษฐกิจสร้างสรรค์ค่ะ เปิดงานอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดงานค่ะ งานนี้มุ่งขยายโอกาสทางการศึกษาลดความเหลื่อมล้ำ พัฒนาเยาวชนให้มีทักษะแห่งอนาคต พร้อมนำองค์ความรู้วิทย์และศิลป์สร้างสรรค์นวัตกรรมขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศ โดยผนึกกำลังภาครัฐ ภาคเอกชนทั้งไทยและต่างประเทศอีก หก ประเทศ แปดสิบ หน่วยงาน มาร่วมแสดงผลงานความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม เพื่อกระตุ้นความสนใจ สร้างแรงบันดาลใจให้แก่เยาวชน นักวิจัย นักวิทยาศาสตร์ และประชาชนทั่วไปค่ะ
สิ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้ประเทศชาติเจริญพัฒนาก้าวหน้าและมั่นคงได้ก็คืองานด้านวิทยาศาสตร์นะครับเป็นงานหนึ่งที่สำคัญที่สุด ในทักษะนี้ด้านเทคโนโลยีนวัตกรรมจึงต้องเป็นความรู้พื้นฐานของคนไทย และต้องมีการพัฒนาเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ให้มีการกระจายไปอย่างทุกพื้นที่นะผ่านหน่วยงานต่างๆทั้งหมด เพื่อสร้างแรงกระตุ้นให้ทั้งครูทั้งนักเรียนให้ประชาชนชุมชนต่างๆ ให้ความสนใจในเรื่องนี้ เพราะนี่คืออนาคตของประเทศไทย
พร้อมกันนี้ท่านนายกยังได้มอบรางวัล Prime Minister Science Award สองพันยี่สิบเอ็ด เชิดชูเกียรติเยาวชนและครูวิทยาศาสตร์ที่มีผลงานด้านวิทยาศาสตร์อันโดดเด่น สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในเวทีระดับโลกด้วยค่ะ บรรยากาศภายในงานอัดแน่นไปด้วยกิจกรรมและบูธการแสดงต่างๆนะคะ ที่เสนอแนวคิดศิลปะวิทยาศาสตร์และเศรษฐกิจสร้างสรรค์ และสื่อเนื้อหาทางวิชาการตามนโยบายที่สำคัญได้แก่ ความคิดสร้างสรรค์ทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม ผสานกับศิลปะในมุมของการขับเคลื่อนพัฒนาเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของประเทศ และนโยบายการพัฒนาเศรษฐกิจแบบองค์รวม หรือ บี ซี จี Model ด้วยค่ะ หากคุณคือคนหนึ่งที่สนใจวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รักความก้าวล้ำแห่งโลกอนาคตอันใกล้นี้ที่คุณจะได้ลอง ได้หยิบ ได้จับ ได้เล่น และได้เรียนรู้ ต้องไม่พลาดงานนี้เด็ดขาดนะคะ เปิดโลกแห่งการเรียนรู้ของคุณได้ สอง ช่องทางค่ะ On Ground สัมผัสเทคโนโลยีและนวัตกรรมจริง ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ ณ อาคารที่ เก้า ถึง สิบสอง Impact เมืองทองธานี หรือทางออนไลน์ไร้ข้อจำกัดเวลาและสถานที่ด้วย Virtual Exhibition ในโลกออนไลน์ ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์ เอ็น เอส ที แฟร์ ดอท คอม ค่ะ